เริ่มต้นเข้าที่นี่นะครับ ดูคำว่า setting
อันนี้นะตัวบนสุดอะตัววิ่งขึ้นมาบนเสา
หรือตั้งค่านะครับ ตัวเดียวกัน แล้วก็เลือกคำว่า language แต่ภาษาไทยจะเป็นคำว่าภาษานะครับ
ตัวนี้ไอตัวไอ
เราก็เลือกคำว่า language ตรงนี้
เซฟเซฟตัวนี้เดี๋ยวไอเซฟเซฟ
มันก็จะมีไทย มีฝรั่งเศส แล้วแต่เราจะเพิ่มอะไร เราสมมติเราเพิ่มตัวนี้นะครับ
ดาว
ผมผมเพิ่มอิตาเลียนเข้าไป เขาจะ add เข้าไปให้เรานะครับ นี่ฮะ มาทั้งหมด สี่ ภาษาแล้ว เราอยากเป็นภาษาไทย เราก็กดภาษาไทยค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนภาษาไทยไว้ข้างบน แล้วก็ปล่อยนะครับ มันก็จะเป็นไทย พอกลับมาปุ๊บ คำสั่งทุกอย่างก็จะเป็นไทยนะฮะ แบบนี้ เนี่ยเป็นไทยหมดละ รวมถึงหน้าจอนี้ก็จะเป็นไทยด้วยนะครับ ดนตรีบลูทูธ แต่เราอยากให้กลับเป็นภาษาที่เราต้องการนะครับ กดตั้งค่านะครับ กดภาษา การป้อนข้อมูลเลือกภาษา อยากให้เป็นภาษาฝรั่งเศสกดค้างไว้ เราเลื่อนไปไว้ที่หนึ่ง
ตัวกองสาม
อันแรกเลยนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนนะ language เปลี่ยนแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นภาษาฝรั่งเศส
สองเมตรเจ็ดสิบนี่คูณสอง
รวมถึงหน้าจอด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ